สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Arknights นะครับ ในคลิปนี้จะมารีวิวตัวละคร Verdant นะครับ Verdant จะเป็นตัวละครสายอ่า Specialist สาย Dollkeeper ระดับ สี่ ดาวนะ มาดูกันที่ skill ติดตัวนะครับ อ่าปกติแล้วสาย Dollkeeper ก็จะมี trait นี้นะครับ ก็คือเมื่อตัวละครเนี่ยเลือดหมดลงจะไม่ได้ส่งกลับขึ้นสนามนะครับ แต่ว่าจะเปลี่ยนร่างเป็นร่างรองลงมายืนแทน โดยที่ร่างรองเนี่ยจะมีบล็อกเท่ากับศูนย์ ร่างรองยังแล้วแต่ตัวนะ อย่างตัวนี้ร่างรองสามารถโจมตีได้อยู่นะครับ แล้วก็จะ เปลี่ยนตัวกลับเป็นร่างจริงเมื่อผ่านไป ยี่สิบ วินาที สังเกตได้จากหลอด skill ด้านล่างนะครับ Talent ในส่วนของ Talent ร่างรองเนี่ยจะเด้งเลือดนะครับ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็น potential ห้า จะเพิ่มเป็น สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อวินาที คิดว่าน่าจะมาจาก Max เอช พี นะครับ มันไม่ได้เขียนอธิบายให้ละเอียดนะนะ แต่ก็มีเท่านี้เลย คือความสามารถอื่นๆไม่มีเลยนะครับ ถือว่าเป็น Dollkeeper ที่เหมาะเขาเรียกว่าสมก็เป็นที่ที่เป็นสี่ดาว เพราะมันมันดูกระจอกงอกงอยมาก ถ้าเป็น Dollkeeper อื่นๆ มันยังจะมีแบบบางอย่างนะครับ ช่วยให้แบบร่างรองดู ประโยชน์กว่านี้นะ มาดูกันที่ skill นะครับ skill หนึ่งเนี่ยเป็น skill ติดตัวนะ จะ ทำให้ Max เอช พี เพิ่มขึ้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ป้องกันเวทเพิ่มขึ้น สิบ หน่วยนะครับ อันนี้ก็คือกะเอามายืนแท้งดื้อๆเลยนะ ก็เหมาะกับใครอยากได้ตัวละครไปยืน ตัวที่ไม่มีวันตาย จะเรียกอย่างนั้นก็กึ่งๆอย่างนั้นนะคือไม่มีไม่ค่อยมีทางตายเท่าไหร่นะครับ พอพอตายแล้วก็สลับร่างกลับเป็นร่างรอง แต่ถ้าร่างรองโดนโจมตีจากระยะไกลก็ก็คิดได้อยู่แหละนะครับ ในระหว่างนั้น จะเป็นมีค่าบล็อกเป็นสองก็เอาพอเอามาถูไถแทงได้นิดนึงนะแต่สุดท้ายแล้วเอา Defender มาดีกว่า ต่อมานะครับ skill สอง skill สอง อ่าหลอด skill เด้งเองเป็น skill กดใช้นะครับ เอส พี ตั้งต้น สิบหก ใช้ เอส พี ยี่สิบหก ระยะเวลา skill อยู่ที่ ยี่สิบสอง วินาที เมื่อกดใช้จะเปลี่ยนประเภทการโจมตีนะครับ เป็นเวทแทน แล้วก็ความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้น ห้าสิบ หน่วย แต่ว่าจะสูญเสียเลือดนะครับ สี่เปอร์เซ็นต์ ทุกๆวิอ่าทุกๆครั้งที่ทำการโจมตีใส่ศัตรูนะครับ ไปอีกหนึ่งครั้งก็เสียเลือดตัวเอง สี่ สี่เปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ นี่ครับ ก็จะเป็นข้อเสียในการใช้งาน skill ด้วย แล้ว damage ก็ไม่ได้แรง อะไรเลยนะครับ มันไม่ได้มี buff อะไรเยอะกว่านั้น เพิ่มความเร็วในการโจมตีอย่างเดียวนะครับ ก็ตัวละครนี้โดยรวมแล้วมันเหมือนกับเกมพยายามจะ ทำตัวละคร สี่ ดาวที่เป็นสาย Dollkeeper ยัดเข้ามาในเกมเฉยๆเลยนะครับเหมือนกับไม่ได้กะเอามาให้ใช้งานอะ หรืออาจจะเอามาแบบให้ลองเล่นสาย Dollkeeper ดูเออมันจะเป็นประมาณนี้นะเราค่อยขยับไปเล่นตัวระดับ ห้า ดาว หก ดาวอย่างนี้ละมั้ง เขาอาจจะคิดอย่างนี้ผมไม่รู้เหมือนกันอันนี้เดาใจผู้พัฒนานะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะงั้นตัวละครนี้มันไม่ได้เหมาะจะหยิบมาใช้งานเลยนะครับ ก็ข้ามไปได้ก็ข้ามนะครับ อาจจะทำแค่เอามาลงเก็บเพชรอย่างเดียวนั่นแหละนะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ Paradox Simulation ครับ มาที่ Paradox Simulation นะครับให้เลือกเป็น skill สองครับ มาถึงก็ลง Verdant นะครับ
あの方たちが今回追い払うべき相手ですの？
แต่งนี้เลยนะครับ จะไม่ต้องรีบใช้ skill นะ เดี๋ยวรอเคลียร์ลูกน้องก่อนนะครับตัวกระจิบกระจ้อย ต่อมาลง Perfumer ครับ เอาไว้ฮิวนะ
怖くはないわ。
พอตัวตัวเนี้ยตายนะครับให้เปิดใช้งาน skill ทันที
早く無害に見える植物の方がよっぽど危険だ。
เปิดได้เลยนะครับ แล้วก็ลงครับ ตัวไอริสตำแหน่งนี้หันขึ้น
空気がよどんでいますわね。
หลักๆคือในระยะเวลา skill เนี่ยต้องเคลียร์ตัวใหญ่ทิ้งนะครับให้ได้ไม่งั้นเกิดปัญหาแน่นอน จะมีหลุดแน่ๆ อ่ะเมื่อศัตรูด้านบนแถวบนนะเข้าระยะไอริสทั้งคู่นะครับ
ええ。
ลองเหมือนเดิมอีกนิดหนึ่ง
ええ、そうしませんわ。
กดใช้งาน skill ครับ ออกมาตรงนี้นะครับเมื่อ
早く次の指示を。
เข้าระยะ skill เปิด skill Verdant นะครับ
こわもてな連中に限って案外弱虫だったりする。
เสร็จแล้วเปิดผมเปิด skill Perfumer ด้วยนะ
ほら、しっかり。
แต่ก็มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากนะ ไม่เป็นไร แล้วก็ตรงนี้ Verdant น่าจะกลับร่างพอดีนะ ก็บล็อกได้นะครับ ทีนี้มาโฟกัสแถวบนนะครับ
ええ。
ไอริสยิงออกไปปุ๊บกดใช้ skill
あなたたちも読み聞かせをしてほしいのかしら。
แล้วก็เท่านี้เลยเป็นอันจบนะครับ
もう全部片付けたし、これ以上長居する必要はないよ。
ก็อาจจะ
早く引き上げよう。
ต้องดูนิดนึงนะครับมันใช้จังหวะ skill นิดนึง นะขอบคุณทุกคนที่ติดตามสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับสวัสดีทุกคนครับ